อันนี้เป็นการพ่วงกล่องนะครับของคลิก110คาบูแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องมีโอนะครับรหัส 5BV00983 สายสีแดง ของคลิกเข้ากับสายสีน้ำตาลของยามาฮ่า สายสีเขียวคือสายกาว ของ Honda เข้ากับสายสีดำ ซึ่งเป็นสายกาวของยามาฮ่า สายสีฟ้าแถบเหลือง ของ Honda เป็นสายที่มาจากพัสเซอร์นะครับเข้ากับสายสี ขาวแถบฟ้าของยามาฮ่า สายสีแดงดำ ของคอย Honda เข้ากับสายสีส้ม ของยามาฮ่าส่วนสายสีแดงขาวสีขาวแถบแดงของยามาฮ่าไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ต้องต่อเข้านะครับ ที่ติดกันกับแจ็คนะครับตัด แล้วก็หุ้มไว้เลยนะครับ เอาไปสายอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ เข้ากับสีส้ม นะครับ